หนึ่งสองสาม
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้เรา ต้องมาเกริ่นก่อนดีกว่าว่า
อ๋อเหรอ
คนนี้มาเที่ยวถึงโรบิโกมาหาเราถึงบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องไม่ธรรมดา เราก็เลยพาสายลุง มาทำอาหารไทยที่บ้านเรากัน
เรากำลังจะซื้อของทุกคนดู
ใช่ ตอนนี้ plan ก็คือมีลาบ มีหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
อะไรอีก
อยากกินหมูกระทะเราต้องได้กินหมูกระทะแต่มีน้ำจิ้มสุกี้นะทุกคน
งั้นค่อยดูก่อน ก็คือตอนนี้เราแบบ <laughs> อยากกินอะไรก็หยิบเข้าตะกร้าหมดเลย โดยไม่ได้สนใจราคาเท่าไหร่เลย ตอนนี้สายลุงกำลังมาดู อะไรอ่ะ
ฟักทองทุกคน
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้อยากกินฟักทอง
<laughs> เอาไปทำอะไร
อยากกินอ่ะ
ฟักทองผัดไข่เหรอ
เออมีไข่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
น่าสนใจว่ะ
<laughs> เพราะนั้นก็ต้องไปซื้อไข่
ทุกคนฟักทองผัดไข่ ราคาน่าสนใจมาก
น่าจะไปซื้อไข่เผื่อไว้ก่อน
เอาไหมจะกินปะฟักทอง
แล้วแต่นี่ไม่ค่อยกินฟักทอง
โอเคงั้นเก็บ
ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วทาดา
หมดไป15 ยูโร
จุกๆ <laughs> ตอนนี้เราก็จะ เดินไปต่อรถบัสเพื่อกลับบ้าน
ใช่แล้ว
ไว้เจอกันที่บ้าน
บ๊ายบาย
โอเค
เอาเข้าไปได้ยัง
ได้แล้ว
A drop from the ocean, the light of a single star. Just one moment sets you apart. A gift from heaven, the love from someone far.
โอ้ยน่ากินมาก
หมูเต๊ะ
เดี๋ยว ทองผัดกระถาด้วย
หมูเต๊ะทุกคนหมูสเต๊ะ
Wait and
หอมมากอ่ะ
โอ้ยน่ากินมาก
talk to me. Read me like a magazine.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เราทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำลาบค่ะ
โอ้น่ากินมากถึงจะยังไม่สุก
อย่าง
เราไปเดินดูหมูสเต๊ะของเราดีกว่าทุกคน เหมือนจะใส่สีด้วยแต่ อร่อยมาก สุดยอดนี่ก็คือเนื้อที่ยังไม่หมด และอีกมากมายน้ำจิ้มหมูสเต๊ะทุกคน คือแบบโอ้ my god น่ากินมาก ตรงนี้แสงโคตรสวยอะ นะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้ถึงในจุดที่เราจะทำหมูกระทะกัน
เย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
้
น้ำจิ้ม อันนี้ซีฟู้ดเหรอ
ใช่น้ำจิ้มสุกี้
ฉันกินเธอกินอะไร
กินน้ำจิ้มสุกี้
เอาแล้วเอาสุกี้ก็ได้แต่เดี๋ยวกินซีฟู้ดอ่ะ
เอาดิแกะเลย โอ้ my god อร่อยมากเพื่อนๆ
จริงเหรอ ไม่ทันได้ถ่ายอะไรเลย <laughs> ถ่ายผมรีบมากกินแล้ว
ใช่
อร่อยหมดเลย <laughs> คือได้มา3เมนูด้วยกันเอามาปิดคลิปกันเถอะ
ทุกคน จะพูดว่าอะไรวะ
เผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ ขอประกาศ ปิดคลิปตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเพราะจะไปกินข้าวต่อแล้ว
บ๊ายบายทุกคนเราจะกลับบ้านแล้ว